สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตข่าวน้องสั้นๆนะคะทุกคน ก็หลังจากที่น้องเนี่ยได้เสร็จสิ้นการแสดงที่งานเทศกาลดนตรี บี เอส ที Hyde Park ณกรุงลอนดอนไปแล้ว วันนี้ก็มีรายงานมาแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าก็คือ landing ถึงปารีสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครงงๆว่าแบบเอ้ยน้องมาทำอะไรที่ปารีส ก็บอกเลยว่าน่าจะเป็นตามที่คุณพ่อบาบิน ซี อี โอ ของแบรนด์ Bulgari ได้บอกแฟนๆทางหน้า ไอ จี ไปก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ ว่าจะเจอลิซ่าอีกครั้งเนี่ยเร็วๆนี้ที่ปารีส Couture Week ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรเท่าไหร่อะเนอะว่าแบบเอ้ยจะจริงหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ในเมื่อวันนี้น้องของเรา landing ถึงปารีสไปแล้ว ก็เป็นอันว่าคุณพ่อบาบินเบสบอยของพวกเราก็ไม่เคยโกหก หรือว่าทำให้แฟนๆน้องผิดหวังนะคะ ก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละ ส่วนการจะเจอกันวันไหนอะไรยังไง อันนี้แอดมินทราบมาคร่าวๆนะคะ ว่า Bulgari เขาจะมีงานปาร์ตี้คืนนี้นะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าน้องจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้ในคืนนี้หรือเปล่า ซึ่งทางด้านอีกฝากฝั่งหนึ่งของแฟนๆเองเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องลิซ่าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปารีสอะถ้าตามข่าวอยู่ก็มันเกิดจลาจลอยู่ด้วยเนาะ แต่เห็นว่าสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มที่จะดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ ดีกว่า สามสี่ วันก่อนหน้านี้ แต่ว่ายังไงก็ตามเอาจริงๆไหมคือแฟนๆหลายคนก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นั่นแหละ แอดมินเองก็เชื่อนะคะ หวังว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยทางคุณพ่อบาบินก็น่าจะเตรียมการเรื่องความปลอดภัยให้กับน้องไว้พอสมควรอยู่นะคะ ก็เห็นก็มีการ์ดอยู่นะที่สนามบิน ซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่ชัวร์กันนะว่าน้องมาถ่ายแคมเปญมาถ่าย ad ใหม่กับทางแบรนด์เฉยๆ หรือว่าเข้าร่วมสัปดาห์ fashion week ด้วย ยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาตามต่อกันอีกทีนึงอะค่ะอะยังไงคลิปนี้แอดมินก็ขอเอาความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับน้องมาอัปเดตให้ทุกคนฟังไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ